ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Canyon obby แต่จะบอกว่าใน map นี้เนี่ยเป็น map ที่มีมาแล้ว เจ็ด ปี ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าใน map นี้เนี่ยมีตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นั่นหมายความว่า map นี้มีมาแล้ว เจ็ด ปี เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าใน map นี้เป็นยังไงนะ ก็อย่างที่บอกนะว่ามันเป็น map Canyon obby ก็จะเห็นว่ารอบๆเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นหินแคนยอนนะ แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็มีให้เรากระโดดแบบนี้ อ่า นี่เลย ก็คือจะบอกว่าใน map นี้เนี่ยเป็น map กระโดดที่เป็นตำนาน แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้เล่นแบบนี้ทุกคนนะ เราจะไปเล่นอีก map หนึ่งไปดูกันว่าจะเป็น map อะไร แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอีก map หนึ่งแล้ว แต่จะบอกว่าใน map นี้เนี่ยก็เป็น map Canyon obby เหมือนกันทำไมถึงต้องเอา map นี้มาเปรียบเทียบกับ map ก่อนหน้านั้น ก็เพราะว่าทุกคนดูสิเห็นไหมเนี่ย มันชื่อว่า Canyon obby เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า map Canyon obby มันมีเสียงทุกคนนะ นี่เลย มันมีเสียงเข้ามาแล้วนั่นคือเสียง keyboard ฟินๆนั่นเอง เรามาฟังเสียง keyboard ในแบบนี้กันว่าเสียงจะเป็นยังไง อันนี้ไงทุกคนนะ เห็นไหม นี่มันก็จะเป็นเสียงฟินๆแบบนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการกระโดดกันใน map นี้ มาดูกันว่ามันจะฟินสู้ map กระโดด keyboard อื่นได้หรือไม่ แต่ก่อนที่เราจะไปกระโดดนั้นเดี๋ยวขอแบบว่าเข้าร่วมกลุ่มก่อนดีกว่าทุกคน ถ้าเกิดเราเข้าร่วมกลุ่มนะนี่เลย เราเนี่ยก็จะได้รับชุดนี้ ซึ่งเป็นชุดคัพเค้ก แล้วก็ได้มือตบนี้มาด้วย ก็เหมือนเดิมมาทุกคนนะ เราก็ออกมาทำการแบบว่ากดไลค์ map นะ ซึ่งมันบอกว่าให้เราเนี่ยแค่เข้าร่วมกลุ่ม เราเนี่ยก็สามารถแบบว่าได้ชุดนั้นมาแล้วก็ได้มือตบมาแล้ว แต่ครั้นี้ก็กดไลค์ไปด้วยละกันอะแล้วครั้นี้เราก็ทำการกดเข้าร่วมกลุ่มนี้นะทุกคนอ่าเรียบร้อย มาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้รับชุดนี้หรือยังนะนี่เลยเราสามารถเข้าไปได้แล้วนี่เลยทุกคนปึ๊บชุดเป็นยังไงโอ้เป็นอย่างนี้หรออ๋อเป็นชุดแบบนี้แล้วทุกคนนะ เป็นชุดคัพเค้กแบบนี้เลย แล้วก็มือตบนี่ไงได้มือตบมาด้วยเอ้ยประเด็นคือ ถ้าเกิดเราได้ชุดนี้ทำให้เราแบบว่าเดินไวด้วยนะเห็นปะทุกคน นี่อ๋อเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราใส่ชุดนี้เราเดินไวไงทุกคนเห็นปะนี่เลย เดินไวแบบนี้เลย แล้วก็นี่เลยได้มือตบนี้มาด้วยทุกคนนะ ซึ่งเป็นมือตบที่โอ้ โอ้ยทำไมมือตบเพื่อนแรงกว่าเพื่อนเราไม่อยากเดินไวไงถ้าเกิดเราเดินไวเนี่ยมันจะกระโดดยากทุกคนนะเออแบบว่าเราเอาแค่มือตบมาดีกว่าทุกคนมาปึ๊บนี่เลย เราเอาแค่มือตบมาดีกว่านี่ได้มาแล้วทุกคน ป้องกันไว้เผื่อว่าโดนเพื่อนแกล้งโอเค เราจะทำการกระโดดกันทุกคนนะนี่ตรงผนังก็มี <laughs> ตรงผนังตรงนี้ก็มีทุกคนนะเห็นไหมตรงผนังก็มี keyboard เหมือนกัน ดูเหมือนกับว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยแกล้งเราเนี่ยโอ้ดูดิเขาสลับร่างกับเรา <laughs> ขอร้องกับเพื่อนนะโอเคปึ๊บปึ๊บนี่เราเป็นใครก็ไม่รู้ตอนนี้ กระโดดไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะอุ้ยมันก็แบบพอฟินอยู่นะเออพอฟินอยู่ นี่เลย ชอบตรงที่แบบว่าพอเราเหยียบเนี่ยมันเปลี่ยนสีนะทุกคนนะปึ๊บเฮ้ยนี่มันสูงจังเลยเฮ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดฮึบเออเดี๋ยวนะเออขึ้นมาได้นะ <laughs> โอเคขึ้นมาได้แล้ว นี่เลยทุกคน มันก็พอฟินอยู่ ดูเหมือนกับว่าด้านหลังนั้นจะมีใครเอามือมาตบหรือเปล่าอ๋อตาฝาดไปเมื่อกี้ตาฝาดเมื่อกี้ตาฝาดอ่ะระแวงไงระแวง เพราะว่าในแบบนี้มือตบเยอะเหลือเกินหุยทุกคนปึ๊บ นี่จะบอกว่าเสียง keyboard ใน map นี้มันก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะหรือว่าต้องปรับเสียงหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บโอเคนี่เลยทุกคนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูเสียงก่อนอ๋อจะบอกว่ามันมีเสียง keyboard หลายแบบทุกคนนี่ไงอันนี้เราก็เอาเสียงปกติไปก่อนละกันนะคือจะบอกว่าเสียงปกติเนี่ยมันก็พออยู่นะเนี่ยโอเคอ่ะปึ๊บ เออมันก็ฟินๆอยู่นะทุกคนปึ๊บโอเค ถามว่าเส้นชัยมันไกลไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าใน map กระโดด Canyon Obby อ่ะพี่นิวก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเชื่อไหมว่าพี่นิวไม่เคยเล่นเลยนะทุกคนนะถึงแม้ว่าใน map นั้นเนี่ยจะมีมาแล้วเจ็ดปีนะแต่ว่าก็ไม่เคยเล่นเลย <laughs> อ๋อดูเหมือนกับว่าเราต้องกระโดดขึ้นไปด้านบนนะทุกคนนะมาอันนี้มาทางนี้ต่อปึ๊บนี่เรามาถูกทางใช่ไหมโอเคปึ๊บ ปึ๊บหุย นี่เลยเสียงมันก็พอฟินอยู่นะถึงแม้ว่าไอ้ปุ่ม keyboard เนี่ยมันจะมีแบบว่าไม่เต็มนะทุกคนนะแต่ว่ามันก็มีพอให้เราฟินอยู่นะโอเคได้อยู่มาว่าแต่เราจะไม่กลับเป็นตัวเองเลยเหรอ <laughs> ดูดิเราโดนเพื่อนสลับร่างเนี่ยเราไม่กลับเป็นตัวเองเลยทุกคนไปทางนี้ไปทางนี้ปึ๊บว้าวปึ๊บนี่เลย ปึ๊บอ่าแล้วก็มาตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเคนี่เลยทำให้เป็นสีขาวให้หมด <laughs> ความฟินอยู่ตรงนี้แหละปึ๊บโอเคอ่ะ แล้วก็เหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้นี่เลยเพื่อนอย่าใช้มือตบตบเรานะอุ้ยจะบอกว่าข้างหน้านั้นโอ้โหเป็น keyboard แป้นใหญ่มากทุกคนปึ๊บเฮ้ยดูดิอุ้ยอย่างฟินอะ ปึ๊บนี่เลย โอเคฮ่าฮ่าฮ่าบอกเลยว่าชอบตรงนี้มาก ปึ๊บนี่ปึ๊บแล้วก็ไปตรงนี้อ่าแล้วก็ไปตรงนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนพี่นิวไหมนะเวลามาเหยียบเนี่ยชอบทำให้เป็นสีขาวให้หมดอะ <laughs> มันดูฟินดีนะทุกคนนะนี่ไงอ้าวเฮ้ยใครมาอะไรวางกล้วยตรงนี้ <laughs> โอ้โหเกือบลื่นร่วงอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยทุกคน นี่เลยนี่ไงทำให้เป็นสีขาวให้หมดทำให้เป็นสีขาวให้หมดโอ้โหมันก็เปลี่ยนสีไวเกินเออบางทีมันก็เปลี่ยนสีไวเกินนะทุกคนนะโอเคอ่ะไปต่อปุ๊บอุ้ยตัวนี้ก็กระโดดเหยียบก็เป็นสีขาวเหมือนกันอันนี้คือ keyboard เหมือนกันเหรอเนี่ยปุ๊บโอ้โหยังแจ่มมาทุกคน นี่ไงทำให้เป็นสีขาวให้หมดปุ๊บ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 อย่างฟินน่ะปุ๊บ ปุ๊บเออนี่ไง แล้วก็ไปทางนี้ ปุ๊บโอเค นี่ จืบตอนนี้เรายังไม่ร่วงนะทุกคนนะเฮ้ยอันนี้ก็ เดินไปเดินข้ามไปฟินมากบอกเลยว่าฟินละฟินละฟิน <laughs> เราต้องไปทางนี้ใช่เลยอ่ะปุ๊บอ่ะเหยียบไป ปุ๊บอ่ะให้เป็นสีขาวให้หมดนี้เลยปุ๊บ ปุ๊บโหยนี่ โอเค สูงจัง <laughs> ทำไมมันสูงจังอุ้ยสามชั้นเลยเหรอสีเขียวสีเขียวสีเขียวต้องเป็นสีขาวปุ๊บอ่านี่เลยโอ้ด้านบนด้านบน keyboard เยอะมาก นี่เลยทุกคนเหยียบให้หมด เหยียบให้เป็นสีขาวนี่เลย ปุ๊บแต่มันก็เปลี่ยนสีไวไงอ๋อมีการ troll กันด้วยทุกคนข้างหน้ามีการ troll กันด้วยนายคนนั้นน่ะไปยืนแบบว่าวางกล้วยอ่ะเห็นไหมทุกคน <laughs> จะจะตาเลยทุกคนนะนี่นายคนนี้เนี่ยมาวางกล้วยตรงนี้นะอ้าวลื่นกล้วยตัวเองแล้ว <laughs> ดูดิดูดิโอเคไปดีกว่าทุกคนดูเหมือนกับว่าคนแกล้งไม่อยู่แล้วนะมีกล้วยปะเนี่ยอ๋อไม่มีไม่มีกล้วยไปแล้วปึ๊บ ปึ๊บอ่าปึ๊บอุ้ยมาได้มาได้ไม่มีใครแกล้งตรงนี้ค่อนข้างอะทุกคนนะค่อนข้างเอ้ยอะไรมาบังเนี่ยโอ้โหคุณต้องการเพิ่มไปยังรายการโปรดไหมเดี๋ยวค่อยเพิ่มมันจะขึ้นมาบังตอนนี้ตกใจหมดโอ้โห ไม่รู้อ้า เอ้ยไม่ร่วงเหรอเป็นไปได้ไงปึ๊บไปต่อ <laughs> เฮ้ยไม่ร่วงทุกคนเมื่อกี้เหมือนจะร่วงแต่ก็ไม่ร่วงอ่านี่เลยฟินละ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 นี่ไงปึ๊บอืมเป็นสีขาวให้หมด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมบอกเลย เมื่อกี้นี่เราร่วงใช่ไหมทุกคนนะนี่เลยแล้วก็กลับล่างแล้วอะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ตรงที่เราร่วงก็แหละมาทุกคนอ่ะไปต่อเหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้เรามัวแต่ไปทำให้เป็นสีขาวไงเราก็ไม่ได้มองด้านบนนี่ไงตรงนี้ไง มันมีนี้ติดหัวเราอยู่ปึ๊บกระโดดขึ้นไปสิจ๊ะปึ๊บโอเคขึ้นมาได้แล้วอุ๊ยตรงนี้แบบนะแล้วก็ไปตรงนี้อ่าเหมือนกับว่าเราใกล้ถึงแล้วมั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ เฮ้ยโอเค มาตรงนี้แล้วอุ๊ยตรงนี้เป็นแบบสะพานเลยแล้วก็เป็นสะพานที่มีปุ่มด้วยทุกคน อุ้ยบอกเลยว่าชอบตรงนี้มากเฮ้ยอย่าร่วงนะ <laughs> ไปดูดิมีเสียงด้วยทุกคนดูดิฟังเสียงฟังเสียง เสียงฟินเสียงฟินเสียงฟินปึ๊บอ่า ปึ๊บปึ๊บโอเค เฮ้ยโอ้โหได้อยู่ ปึ๊บโอ้มาได้เย้ นี่ไง โอเคอันนี้ไปยังไงวะอ๋อนี่ไง ว้าวแล้วคราวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราใกล้ถึงแล้วแหละจากการที่มองไปด้านหน้าทุกคนนะรู้สึกว่าแมปนี้มันก็แบบไม่ได้ยาวมากนะเนี่ย เออเป็นแมปที่แบบว่าไม่ได้ยาวมากเฮ้ยโหด้านล่างไม่ได้เหยียบเลยอะแต่ไม่เป็นเราขึ้นมาแล้วปุ๊บอะแล้วก็มาตรงนี้หุยทุกคนอ๋อถ้าเกิดเราไปตรงนั้นน่ะมันจะบวกให้เราสองแต่ว่าถ้าเกิดเราเหยียบตรงนี้มันจะบวกให้เราหนึ่งโอเคงั้นเราไปตรงนู้นดีกว่านะแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย หุย ฟินล่ะ ทุกคนดูดิ โอ้ยเสียงฟินมากดูดิ อ๋อเป็นสะพานนะแต่ว่าเป็นสะพาน keyboard ว้าว อ่ะอันนี้เราก็เดินไปทุกคนนะในระหว่างนี้เราก็ฟังเสียงไปนะทุกคน นี่เลย บอกเลยว่าเป็นการเดินสะพานที่ฟินที่สุดในชีวิต แต่บางทีก็รำคาญเสียงลื่นกล้วยเหมือนกัน <laughs> อ๋อนี่ไงถ้าเกิดเรามาตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะได้รับสองชัยชนะปุ๊บอ่ะ อ่ะโอ้โห <laughs> เดี๋ยวโอ้โหถึงว่าทุกคนดูถึงว่าเสียงเลื่อนกล้วยมาจากตรงไหน ฮะ มาจากนายคนนี้นี่เองนะกระโดดเลยนี่กระโดด <laughs> โอ้ โอ้ไอเราก็ว่าเสียงลื่นกล้วยมาจากไหนบดบังเสียงเพราะๆหมดเลยนี่ดูนายคนนี้นี่เห็นไหมเขาวางกล้วยแบบว่าเต็มเลย เออสนุกมากมั้งนี่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถปลดล็อกเสียง keyboard เสียงน้ำได้แล้วนะทุกคนนะเพราะว่าเราเนี่ยเล่นครบสามนาทีแล้วมาฟังกันว่า keyboard เสียงน้ำเป็นยังไงนะทุกคนนะ คือต้องทำการเปิดนะอันนี้เราเปิดแล้วนะโอเคมาฟังกันนะว่าเสียง keyboard เสียงน้ำเป็นยังไงทุกคน อีกเสียงนึงเนี่ยเราได้มาจากการที่เราชนะทุกคนนี่เหมือนว่าถ้าเกิดเราชนะหนึ่งครั้งใช่ปะเราเนี่ยก็ได้ keyboard เสียงป๊อปมา อ่ะมาฟังกันก็ keyboard เสียงป๊อปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเสียงป๊อปแป๊ะทุกคนนะเนี่ยเห็นปะ ก็จะเป็นเสียงเหมือน pop it อะเออใช่เขาเรียกว่า pop it แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ชนะสิบครั้งแล้วถ้าเกิดเราชนะสิบครั้งเนี่ยนี่เลยก็ให้มาที่ตรงนี้ทุกคนนะเราสามารถปลดล็อก keyboard เสียงเปียโนได้แล้วเนี่ยมันบอกว่าเราต้องชนะสิบครั้งโอเคมาทุกคนเราก็ทำการเปิดนะ มามาดูเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นเสียงเปียโนนะ <laughs> คือมันก็เป็นเสียงเปียโนจริงๆนั่นแหละนะแต่นี่ว่ามันไม่ค่อยฟินเท่าไหร่แล้วก็จะบอกว่าในแมปนี้วิธีการได้พรมสายรุ้งเนี่ยไม่ต้องเสีย Robux ก็ได้มาทุกคนนะเพียงแค่เราเนี่ยทำการแบบว่า เหมือนกับว่าเราเนี่ยทำตัวเหมือนว่าเราจะออกจาก map ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะออกจาก map เนี่ยมันก็จะให้พรมสายรุ้งเรามาฟรีๆเลยแต่ว่าจะให้ฟรีเป็นเวลาสามนาทีนะถ้าเกิดเราได้พรมสายรุ้งมาแล้วก็รีบแบบว่ารีบบินขึ้นไปตรงเส้นชัยนะทุกคนเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ปลดล็อกชัยชนะหลายๆครั้งบอกเลยว่าเจ้าของแมปใจดีมากเนี่ยหรือไม่ก็ทำอีกก็ได้แบบนี้มันก็ฟินไปแบบนึงนะเนี่ย <laughs> เหมือนกับว่าขี่พรมสายรุ้งอะไรอย่างงี้นะโอเคนี่เลยแล้วก็มาตรงชัยชนะตรงนี้ปึ๊บอ่าเหมือนกับว่ารีบสะสมชัยชนะจนกว่าพรมสายรุ้งจะหายไป